คลิปนี้อาจจะแย่หน่อยนะครับ เพราะว่าแอปตัดต่อมีปัญหา ไม่รู้จะแก้ไขยังไงแล้ว ตอนนี้เลยยังทำคลิปยาวๆให้ไม่ได้นะครับ
เพจผู้แปล เคล็ดวิชามหาเซียน แม่ครับ ผมกลับมาแล้ว ปีนั้นพ่อหลงเมียใหม่มาก ถึงได้รังเกียจเรากับน้องที่ยังเล็ก แม้แต่แม่ก็โดนไล่ออกมาจากบ้านด้วย ในคืนนั้นที่ฝนตกหนัก แม่ที่ร่างกายอ่อนแอคุกเข่าอยู่หน้าประตูทั้งคืน ขอร้องให้พ่อเก็บเราและน้องสาวเอาไว้ ตัวเองจะเป็นจะตายก็ไม่เป็นไร แต่ประตูเหล็กบานนั้นก็ยังปิดสนิท ราวกับกำลังหัวเราะเยาะเย้ยในความโง่เขลาของแม่อยู่ในความเงียบ
ขอร้องละ พวกเขาเป็นลูกของคุณนะ ให้พวกเขาเข้าไปเถอะ
จนฟ้าสว่างในที่สุดประตูเหล็กบานนั้นก็เปิดออก แม่ดีใจมากที่พ่อยังรักเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเอง และกลับตัวกลับใจได้
วิ่งเร็ว
แต่สิ่งที่พุ่งออกมาคือหมาดุร้ายตัวหนึ่งเพื่อที่จะปกป้องฉันกับน้อง แม่ถูกหมาตัวนั้นกัดเข้าเนื้อจนบาดเจ็บสาหัส
รีบหนีกันไปเร็วเข้า เดี๋ยวจะไม่ทัน แม่ผิดเองที่ปกป้องพวกลูกไว้ไม่ได้ น้องยังเล็ก ลูกต้องดูแลน้องดีๆนะ
เดิมทีก็คิดว่าจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขสักที แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดในไม่นานหลังจากนั้น แม่ก็โดนคนให้ร้ายบีบคั้นจนต้องฆ่าตัวตาย
ลูกรัก แม่ขอโทษ แม่ไม่ได้อยากจากไปไหนนะ แม่รักลูกนะ ดูแลน้องให้ดีๆ พาน้องไปจากที่นี่แล้วอย่ากลับมาอีก
นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่แม่โทรหาเรา ตอนนั้นเป็นเวลาที่เราเพิ่งเลิกเรียนและกำลังจะกลับบ้าน พอกลับไปถึงบ้านสิ่งที่รอต้อนรับอยู่คือร่างไร้วิญญาณของแม่ที่นอนจมกองเลือด และน้องสาวที่ร้องไห้ไม่หยุด
พี่คะ หนูกลัว หนูจะหาแม่
ตอนนั้นน้องอายุยังไม่ถึง10 ขวบ ส่วนเราเองก็เพิ่งแค่14 เด็กชายตัวเล็กๆต้องใช้ไหล่อันบอบบางปกป้องลมฝนและรับผิดชอบครอบครัว ไปที่ไหนก็เจอแต่สายตารังเกียจรังแค้น ชีวิตลำบากยากเข็ญแค่ไหนใครกันที่จะรู้ แม้จะเป็นแบบนั้นคนร้ายก็ยังใจจืดใจดำไม่ยอมปล่อยพวกเราสองคนไป มันยกมีดที่เต็มไปด้วยเลือด ชี้มาที่เราและน้องสาวโดยไม่ลังเล เคราะห์ดีที่มีบุคคลปริศนาปรากฏตัวขึ้น ฆ่าผู้ปองร้ายช่วยเรากับน้องสาวและพาเราออกมา เวลาผ่านไปไวราวกับกระพริบตา10 ปีต่อมาชายแดนต้าหัวถูกโจมตีควันไฟฟุ้งกระจายไปทั่ว ข้าศึกบนรถหุ้มเกราะดูทั้งดุดันและน่าเกรงขาม เขตชายแดนถูกถล่มอย่างต่อเนื่องกองทัพทหารแตกพ่ายเหล่าทหารบาดเจ็บสาหัส ในขณะที่กำลังหมดหวังก็ได้มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น มือถือปืนบุกเดี่ยวเข้าไปฆ่าแม่ทัพศัตรู สำหรับเหล่าพลทหารแล้ว เมื่อขาดแม่ทัพผู้นำกองร้อยก็เหมือนเรือที่ขาดหางเสือ เดินเหยียบย่ำสเปะสปะแตกพ่ายไปเอง คนคนนี้คือเทพเจ้าแห่งสงครามที่ต้าหัวไม่เคยมีมาก่อน จักรพรรดิสงคราม ดาวรุ่งพุ่งแรงดวงใหม่ของกองทัพต้าหัวได้รับสมญานามว่า ราชันแห่งสงคราม หลังจากหยุดยั้งการรุกรานของศัตรูได้ จากศึกครั้งนี้เรากลายเป็นคนที่ผู้คนไม่ว่าเด็กหรือคนแก่ ต่างก็ให้ความเคารพนับถือ
ราชันแห่งสงคราม
เขาแบกรับพลังของผืนนภาและปัตตภี แบกรับความโกรธแค้นของสายฟ้าเบื้องบนและกลับมาอีกครั้ง ไม่อาจรู้ได้เลยว่าศัตรูคู่แค้นในอดีตนั้นจะสามารถรับเพลิงแห่งความโกรธแค้นของราชันแห่งสงครามได้หรือเปล่า นี่ก็ผ่านมา10 ปีแล้ว10 ปีก่อนฉันใช้ชีวิตอย่างกับหมาตัวหนึ่งโดนรังแกเหยียดหยามไม่มีใครให้เกียรติ10 ปีต่อมาฉันได้รับพลังจากฟากฟ้าไห่ตงจะต้องสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้าของฉัน
ตาบอดหรือไง ใครใช้ให้แกเข้ามา ไม่เห็นป้ายหรือห้ามเข้าหรือไงวะ สนุกจริงๆ คุณหนูช่างกวนหน้าหลานให้พวกเรามาทำลายสุสานของอีกะหรี่นี่ ทุบป้ายฝังศพเขียนคำชมเล็กๆน้อยๆว่าอิหร่าน นี่เพิ่งจะทำเสร็จก็มีคนเข้ามาเยี่ยมชมผลงานของเราแล้วว่ะ
<laughs> ชางกวนหน้าหลานเป็นเธอนี่เอง เดิมทีชางกวนหน้าหลานเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของแม่ ต่อมาเพียงเพราะแค่การปรากฏตัวของผู้ชายคนหนึ่งก็ทำลายความสัมพันธ์ของทั้งสองคนจนขาดสะบั้น ชายคนนั้นเป็นคุณชายจากสกุลเฉินผู้ร่ำรวยของไห่ตง เขาตกหลุมรักแม่โงหัวไม่ขึ้น ชนิดที่ว่าแม้จะมีลูกสองคนที่ไปด้วยเขาก็ไม่สน ชางกวนหน้าหลาน ถึงยังไงตอนนั้นแม่ก็เป็นดอกไม้งามแห่งไห่ตง หัวใจของแม่นั้นได้ตายไปนานแล้ว แม่จึงไม่ได้ตอบรับ แต่สิ่งที่บังเอิญคือชางกวนหน้าหลานกำลังตามตื้อคุณชายเฉินอยู่ และถูกปฏิเสธกลับมา เพื่อที่จะแต่งงานกับสกุลใหญ่ให้ได้ชางกวนหน้าหลานจึงเริ่มหาโอกาสทำร้ายแม่ ตอนนั้นแม่อาศัยอยู่ในเขตเมืองเก่าของไห่ตง ชางกวนหน้าหลานเป็นนายหน้าค้าบ้าน จึงได้สร้างโฉนดปลอมขึ้นมาเพื่อเข้ายึดบ้านหลังนั้นได้โดยง่ายดาย เพียงแค่คืนเดียวเธอก็ทุบบ้านของเราจนพังราบคาบ แม่กับเราและน้องสาวต่างถูกพวกคนใจดำไล่ออกจากบ้าน เพื่อถอนรากถอนโคน ชางกวนหน้าหลานใช้ชีวิตของเราและน้องสาวข่มขู่กดดันให้แม่ฆ่าตัวตายเพื่อปกป้องลูกทั้งสองคน แม่ที่ไม่มีทางเลือกจึงจำใจต้องกระโดดตึกฆ่าตัวตาย ชางกวนหน้าหลานนั้นจิตใจอำมหิตไม่เคยคิดที่จะปล่อยเรากับน้องสาวไป
ฆ่าลูกยายกะหรี่สองคนนั้นทิ้งซะ อย่าให้เหลือรอดไปได้
หลังจากแม่ตายไปชางกวนหน้าหลานก็ไม่ยอมหยุด สั่งให้คนทำรั้วตะข่ายเหล็กขึ้นมาเพื่อกันรอบสุสานของแม่ ส่งคนไปดูแลตลอดเวลาไม่ให้มีใครเข้าไปกราบไหว้ ถึงขั้นติดป้ายเตือนไว้ที่หน้าประตู วันนี้เป็นวันครบรอบ10 ปีที่แม่จากไป ชางกวนหน้าหลานจงใจใช้วันนี้ขุดสุสานของแม่ขึ้นมาทำลายโกศจนแตกหักกระจัดกระจาย ดูสิจิตใจของผู้หญิงคนนี้มันอำมหิตโหดเหี้ยมขนาดไหน
วันนี้ฉันอารมณ์ไม่ค่อยดี ถ้ายังไม่อยากลงไปนอนวัดกับพื้นก็ใส่หัวไปซะ แม่งเอ้ย วันนี้เป็นวันครบรอบของคุณชายรองเฉิน แถมยังเป็นวันมั่นของเขาด้วย ที่จริงตอนนี้ฉันต้องนั่งกินของอร่อยๆ ดื่มเหล้าชั้นดีที่โรงแรมหรู แต่กลับต้องมาจัดการเรื่องโง่เง่านี้ แกคุกเข่าลงซะ แล้วคลานลอดหว่างขาของพี่ตู้ไป แล้วฉันจะยอมปล่อยแกไป ไม่อย่างนั้นฉันจะตัดขาของแกทิ้งซะ ทุย ฮ่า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 ต้าจวง แกแม่งถุยแม่นดีว่ะ มาสิมาสิคลานลอดหว่างขาของฉันเร็ว เดี๋ยวฉันจะให้ไฟแช็กทองคำบริสุทธิ์นี่ไว้เป็นของที่ระลึกด้วย เฮ้ย มองเฮ่อะไรนักหนาวะ ไม่เคยเห็นคนถุยน้ำลายได้ไง ไม่เคยเห็นสินะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบแล้วกัน อะทำอะไรวะ
เลียให้สะอาดซะ
ต้าจวงหนักถึง 90 กิโลเลยนะ มันยกได้ง่ายๆขนาดนี้เลยงั้นเหรอ มันเป็นปีศาจหรือไงวะเนี่ย พี่ตู้ช่วยผมด้วย ขาฉัน
เลียให้สะอาด คงไม่ต้องให้ฉันพูดซ้ำอีกครั้งหรอกนะ
ครับครับเดี๋ยวแล้วครับ ผมจะเลี้ยงให้ครับ เฮลิคอปเตอร์มาจากไหนกันเนี่ย
เริ่มได้เลย
นะนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย คารวะท่านราชัน
ลงมือได้เลย
ครับ ใช้ทองพวกนี้สร้างสุสานขึ้นมาใหม่ซะ โอ้โห ทองคำทั้งนั้นเลย ทองคำเต็มๆทั้ง 20 ตู้ เอาทองคำมากมายขนาดนี้มาทำสุสานเกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ
ถ้านับเป็นเงินก็ไม่ต่ำกว่าพันล้านแล้วนะเนี่ย แม่ครับ แม่จำได้ไหมว่าตอนนั้นแม่เคยพูดเล่นๆกับผมว่า ถ้าแม่ตายให้ผมเอาทองกองนึงมาตั้งไว้ให้แม่ เวลาแม่อยู่โลกนั้นจะได้มีใช้ไม่ขาดมือ ตอนนี้ผมทำมันให้แม่ได้แล้วนะครับ1 เดือนต่อจากนี้ ผมจะให้ชางกวนหน้าหลานยายผู้หญิงชั่วนั่นมานั่งคุกเข่าคำนับต่อหน้าหลุมศพแม่และให้มันต้องชดใช้ด้วยชีวิต
มันเป็นใครกันแน่ น่ากลัวเกินไปแล้ว ใช้ทองคำพวกนั้นมาสร้างเป็นสุสานใหม่หมดเลย
เมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะ
ละลืมครับ พวกเราได้รับคำสั่งมา ผู้อาวุโสสกุลเฉิน เฉินโม่กันให้พวกเรามาเฝ้าที่นี่ครับ
ตอนนั้นหลังจากที่ทำร้ายแม่ของเราเสร็จ ชางกวนหน้าหลานก็ได้แต่งเข้าสกุลเฉินสมใจ จิตใจของผู้หญิงคนนี้มืดดำอำมหิตยากแท้หยั่งถึง หลังจากใช้ความพยายามกว่า 10 ปีเต็ม ชางกวนหน้าหลานก็สามารถควบคุมสกุลเฉินได้ เฉินโม่กันก็ต้องเป็นสุนัขรับใช้ของชางกวนหน้าหลานอย่างแน่นอน
มันกลัวแล้ว สกุลเฉินยิ่งใหญ่คับฟ้า ชื่อเสียงเลื่องลือไม่มีใครกล้ามีปัญหาด้วยหรอก ผู้อาวุโสเฉินโม่กันก็เป็นคนใหญ่คนโตมีชื่อเสียง ถึงไอ้เด็กนี่จะฝีมือไม่ธรรมดา แต่ถ้าเราอ้างชื่อผู้อาวุโสเฉินโม่กัน มันก็ต้องไม่กล้าแตะต้องเราแน่ ถ้ารู้จักผู้อาวุโสเฉินโม่กันก็ปล่อยพวกเราไปซะ
ผู้อาวุโสเฉินโม่กันงั้นเหรอ แล้วมันจะทำไม
เออตายตายแน่ๆอ่ะมันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดครับอย่าฆ่าผมเลย
เสียใจด้วยนะ หมดเวลาของแกแล้วว่ะ
หรือว่าแกจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของสนามรบจักรพรรดิปีก้า ราชันแห่งสงคราม
ไปกันเถอะ วันนี้เป็นงานมงคลใหญ่ของคุณชายรองเฉิน ลูกชายของชางกวนหน้าหลาน ไปสนุกกันสักหน่อยดีกว่า จะได้เอาป้ายหลุมศพอันนี้ไปคืนให้กับมันด้วย โรงแรมเทียนตู หนึ่งในแลนด์มาร์คของไห่ตง ในตอนนั้นที่ดินผืนนี้เป็นเขตเมืองเก่า บ้านของแม่เองก็เคยอยู่ที่นี่เหมือน หรือจะพูดให้ถูกก็คือ ตรงที่โรงแรมเทียนตูสร้างขึ้นนี่แหละ
ท่านราชัน ไอ้พวกแมลงสารเลวพวกนี้ แค่ผมคนเดียวก็จัดการได้แล้ว ท่านไม่จำเป็นต้องเปลืองแรงเลยนะครับ
ฐานเคอร์ นายกลับไปที่สุสานเถอะ ฉันอยากจะไปเผชิญหน้ากับศัตรูเก่าด้วยตัวเองน่ะ
นั่นใครอะโซหลัวมากเลยอะ ออร่าความหล่อที่ระเบิดออกมานี่มันอะไรกัน ถ้าฉันได้เดทกับเขานะ คงจะน่าตื่นเต้นน่าดู perfect ขนาดนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้เห็นผู้ชายสมบูรณ์แบบขนาดนี้ที่ไห่ตง
หวังเซียนเย่า หัวหน้ายาม
คุณผู้ชายครับ ตามกฎของโรงแรมแล้วต้องลงชื่อก่อนเข้างานนะครับ พิธีหมั้นของคุณชายเฉินก่อนเข้างานต้องลงทะเบียนและส่งข้อมูลไปให้คุณชายเฉินดูก่อน ถ้าเป็นพวกหน้าไม่ใหญ่ใจไม่ถึงก็ให้ไล่ออกไปได้เลย มันเป็นกฎ กฎนี่เป็นกฎที่คุณนายชางกวนหน้าหลานตั้งขึ้น ไอ้เวรนี่กล้าดียังไงถึงเดินเข้ามาแบบไม่สนใจอะไรแบบนี้ ขอผมดูบัตรเชิญด้วยครับ อีกอย่างของในห่อผ้านี้คืออะไรช่วยเปิดให้ทางเราตรวจสอบด้วยครับ
แกไม่คู่ควรที่จะได้ดูมัน ไปเรียกชางกวนหน้าหลานมารับมันเอง เพจผู้แปล เคล็ดวิชามหาเซียน